คุณเจ้า โอ้ย ทุกคนเอ้ย โอ้ย มาเป็นตาหายก็เยอะมาก แล้วก็นู่นไปแปลงเก็บตรงนั้นอีก ตรงนู้นอีก ทุกคน ทั้งก็เก็บไปเลยค่ะ เก็บไป
<laughs>
เก็บแล้วก็ตามกันไปเรื่อยๆ จับไปเรื่อยๆ นะคะ เนาะ
Är du med? Nej, jag vill filma dig. Size på dem. Så har vi
อันนี้เถิบมาใกล้ๆ ดีกว่า สวยมากทุกคน
Det borta där. Och det är så här att i min låda, jag ska upp och plocka här lite.
ไป เถิบมาใกล้ๆ นะ
Det är dags att tömma snart igen. Har byggt några lådor idag.
มันขาสวยมากทุกคนเอ้ย ดูสิ นี่พอเอียงได้อยู่ค่ะ ไม่กรอบด้วยนะ ไม่ค่อยกรอบ เกือบจะกรอบแต่ไม่กรอบ ดีอยู่
Oh yes. Dags för kantarelljakt igen.
มา จะมาใกล้ๆ อีก เถิบไปเรื่อยๆ ตามเห็ดไปเรื่อยๆ ถ้าถ่ายไกลเกินมันจะไม่ค่อยเห็นเห็ด
Yes, det är bara att fortsätta.
นี่ ดึงขึ้นได้อยู่ทุกคน ไม่ขาดเท่าไหร่ ถ้าแบบจับแล้วก็แตกโป๊ะ กรอบมากพวกนั้น ทำอะไรไม่ได้เลย เนี่ย ไปใกล้ๆ คือแป้งจะไปเก็บจากนู่นมานี่เลยนะ แป้งเก็บตรงนี้ทุกปี แป้งอุตส่าห์หลบมาแบบเงียบๆ แกก็ตามมาได้ไงอ่ะ Så synd hur du kan komma hit. Jag gömmer smyger mig, komma hit.
Klockan?
Ja, klockan när jag ser du framme mig. Eftersom jag gömmer mig så inte låt du vet var jag är någonstans. Så du.
Ja.
ตาซัง ทุกคนค่ะ ดูแป้งให้ดูความอาญะจ้ะ ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย อาญะอีหลีอีหลอ แป้งสิเก็บแล้วเด้อจ้ะ โอ้ ตีลังกาอยู่ข้างในเนี่ย สวยมาก กรอบนะ มีกรอบอยู่ Baby, jag är bakom mig om du vill. Hjälpa mig.
Bakom dig?
Mm, du kan plocka bakom mig. เดี๋ยวกลุ่มข้างล่าง ข้างหลังแม่แป้งให้ป๊าป๊าไปเก็บดีกว่า จะได้เสร็จเร็วๆ ก็เหลืออีกเยอะเลย
Ja, min sax där bredvid dig.
Ja, bakom. Varsågod.
Jag byter handskar så kladdiga.
ขามันเป็นสีขาวอย่างเงี้ยทุกคน ต้องตัดออกเยอะอยู่เด้อ มาฝั่งนี้ หันมาฝั่งนี้นิดนึง เห็นไหม สวยปะ ตื่นเสียงคุณพ่อสั่งน้ำมูก <laughs> นึกว่าสัตว์ ฝนมาแรงแล้วทุกคนเอ้ย
Let's go. Nya handskar.
ถ้าฝนแล้วมันนิ่ง ไม่มีทั้งลม ไม่มีทั้งฟ้าร้องอ่ะ ดีดีทุกคนเอ้ย พอสู้อยู่ โอเค ได้แล้ว หมดแล้วทุกคนเอ้ย ไปข้างล่าง ข้างล่างอีกเยอะ ตรงเนี้ยแม่มาประจำ สวยไหมทุกคน สวยสวย ดูดิ แม่เก็บเลยค่ะ แม่จะเก็บเรียงขึ้นไปนะคะ เราจะได้ดูใกล้ๆนะ กดยังเนาะ ลืมกดไปหลายช็อตแล้วเด้อทุกคนเอ้ย เสียดาย สวยมาก นี่ไปดูใกล้ๆ ดีกว่า นี่ค่ะ ดูใกล้ๆ ดิ สวยงาม เดี๋ยวเอาออกมาใต้ต้นไม้ก่อน ไปไม่ถึง Så. Ja, men jag gömmer kommer här redan.
Va?
De brukar plocka här varje år. Jättefin. Du hittar mig.
Va?
Du hittar mig.
Jaha, du fick gömma dig.
Ja. Här är det jättefint bär i år. เห็นไหม เอามุมนี้ก่อน มุมนี้ก่อน มุมนี้สวย เออ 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 โอ้ย ไม้ดีดตาบอดซะแล้ว Inte, inte komma här. ดู ดูทุกคน Trött. Var vi svarta låda?
Den är där nere.
Jag behöver tömma.
Den är full.
Ja.
Jag har en påse.
Snart.
Ja.
Och den här är bara nere till vi plockar.
Ja, men den är ju full.
Ja, jag ser här nere som vi plockar.
Ja, den där nere där Ken brukar sitta.
Ja, det är bara här.
Där är lådan.
Det är de här. Har du gömma låda?
Låda är där nere.
Ja, har du gömma? Jag frågar, har du gömma?
Ja, men den står där, det är ingen som kommer dit.
Inte.
ไปค่ะทุกคน มุด Krypa, krypa.
Mm. Du ska få göra en sak först här nu.
No.
Jo.
No, jag ger dig den för redan, men du tar inte med dem.
Vilken är de?
Pinne för telefon. Lär dig aldrig.
Du ska få göra det här när vi kommer dit en dag.
Din problem.
Nej, du måste vara snäll mot mig.
Vänta först. Plocka runt någon annan.
Ska jag ta dem bakom där? Bakom påsen. Här tar jag. Det är inte filma.
Ah, filma.
Nej, men jag kan inte filma allt.
Det är jättefina, stora.
Ja, men ta det. Ska du ta dem?
Låt det vara. Vad kan jag filma dig?
Va?
Gillar inte påse. Gör mitt varmt trasig. สวยมากทุกคน สวยงามมาก พุ่มนี้ มาดูใกล้ๆ ไหม ดูใกล้ๆ ดีกว่า สวยมากเนาะ สวยจริงๆ ดูสิ โอ้ พุ่มนี้ <laughs> เอาแบบอย่างนี้เลยทุกคนเอ้ย รวบหัวรวบหาง กินกลางตลอดตัว Så ไป เนี่ย ตรงนี้สวยมาก ค่ะ ไปอีก เหมือนเสียงลมเริ่มมาแล้วนะทุกคนเห็น เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยสกปรก เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้องตัดออกมา Har du filmat det?
Jag bara plockar här, jag väntar på dig.
ทุกคนแป้งได้ตะกร้าหนึ่งแล้วปะ ไปละ เทใส่ในตะกร้าดำอีกเลยจ้า ตามมาเลยจ้า